ศูนย์กลางของหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไปแล้วคำถามก็คือวัดที่มีอายุกว่า100 ปีอย่างวัดปงถ้ำเนี่ย ก้าวมาถึงจุดนี้ได้ยังไง เราจะไปสำรวจกันโดยอิงจากข้อมูลที่เรามีทั้งจากประวัติศาสตร์ของกรมการศาสนา ไปจนถึงข้อมูลการท่องเที่ยวในปัจจุบันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่จุดที่เรียบง่ายที่สุด แต่ก็น่าสนใจที่สุดก่อนเลย คือชื่อของวัด ปงถ้ำนี่มันฟังดูตรงไปตรงมามากเลยนะครับ วัดนี้ตั้งอยู่ที่บ้านปงถ้ำอำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง ชื่อหมู่บ้านกับชื่อวัดเหมือนกันเป๊ะเลย
ใช่ค่ะ ตรงไปตรงมามาก แล้วความเรียบง่ายเนี่ยแหละค่ะ คือเสน่ห์ของมันเลย สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ ชื่อนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยค่ะ มันมาจากลักษณะทางภูมิศาสตร์ล้วน
อ๋อ ภูมิศาสตร์เหรอครับ
ๆ มันสะท้อนความผูกพันที่ลึกซึ้งมากๆ ระหว่างคนกับสิ่งแวดล้อมดั้งเดิมของเขาเลยนะคะ เหมือนเป็นการบอกว่านี่คือตัวตนของเราที่นี่คือบ้านของเรา โดยใช้ธรรมชาติเป็นหมุดหมายนะคะ
พอพูดถึงความดั้งเดิมแล้ว จากข้อมูลที่เรามีวัดนี้สร้างตั้งแต่ปีพศ 2444 เท่ากับว่าอายุมากกว่า100 ปีไปแล้ว และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มีเจ้าอาวาสสืบต่อกันมาตลอดไม่เคยร้างเลย อย่างน้อยก็ 16 รูปแล้วจำนวน 16 รูปนี่มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ คือการที่มีผู้ดูแลสืบต่อกันมาอย่างไม่ขาดสายถึง 16 รูป ในวัดระดับท้องถิ่นแบบนี้ ถือเป็นเครื่องยืนยันชั้นดีเลยว่าวัดปงถ้ำไม่ใช่แค่ศาสนสถานทั่วไปแต่เป็นศูนย์กลางของชุมชนอย่างแท้จริง
ครับ
แล้วก็ต่อเนื่องมาตลอด ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าวัดไม่สำคัญจริง คนก็คงไม่ช่วยกันดูแล หรือคงไม่มีพระสงฆ์มาจำพรรษาต่อเนื่องยาวนานขนาดนี้ นี่คือสถาบันที่มีชีวิตจริง ๆ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนมาหลายรุ่นเลยค่ะ
เป็นศูนย์กลางที่มีชีวิตชีวาจริง ๆ แล้วถ้าเราลองเดินเข้าไปในวัดตอนนี้แหละครับ นอกจากวิหารศาลาหรือกุฏิที่เป็นองค์ประกอบพื้นฐานแล้วเนี่ย มีอะไรที่แบบ ดึงดูดผู้คนเป็นพิเศษไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ หัวใจสำคัญที่ผู้คนศรัทธากันมากจะมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือพระพุทธรูปปูนปั้นในวิหาร ซึ่งงานปูนปั้นในยุคนั้นเนี่ยมักจะมีเอกลักษณ์ของช่างฝีมือท้องถิ่นแฝงอยู่ ไม่เหมือนศิลปะในเมืองหลวงซะทีเดียว
อ๋อครับ
ค่ะ มันบอกเล่าเรื่องราวของฝีมือและความเชื่อของคนในพื้นที่นั้นๆ ส่วนอีกอย่างคือเจดีย์ที่จำลองรอยพระพุทธบาท
เจดีย์จำลองรอยพระพุทธบาท
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนได้เข้าเฝ้าพระองค์โดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ เข้าใจแล้วครับ คือมีทั้งประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นศูนย์รวมใจ ทีนี้มันเชื่อมโยงกับบทบาทของวัดในปัจจุบันได้ยังไงครับ ที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวไปแล้ว
ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจมากค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงภาพทั้งหมดเข้าด้วยกัน ชุมชนบ้านปงถ้ำเนี่ยเขาได้รับการส่งเสริมให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและสุขภาพ แล้วอะไรคือศูนย์กลางทางวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขาล่ะคะ
ก็คือวัดปงถ้ำนี่เอง
ถูกต้องค่ะ วัดจึงไม่ได้หยุดอยู่แค่การเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา แต่ได้พัฒนาบทบาทของตัวเองให้กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดคนจากข้างนอกเข้ามาเรียนรู้วิถีชีวิตและวัฒนธรรม
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร ก็คือวัดไม่ได้ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่กำลังเติบโตไปพร้อมกับชุมชนในยุคใหม่เลย จากเดิมที่เป็นศูนย์กลางทางความเชื่อ ตอนนี้ก็เป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมเพื่อการท่องเที่ยวด้วย เป็นการปรับตัวที่ชาญฉลาดมากนะครับ มันทำให้วัดยังคงเป็นหัวใจของชุมชนได้อย่างเหนียวแน่น ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน สรุปการเจาะลึกในวันนี้ก็คือ วัดปงถ้ำเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของวัดท้องถิ่นที่มีรากฐานผูกพันกับธรรมชาติ มีประวัติศาสตร์ความเป็นศูนย์กลางชุมชนที่แข็งแกร่ง และก็สามารถปรับตัวเข้ากับยุคสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว กลายเป็นส่วนสำคัญของทั้งอัตลักษณ์ แล้วก็อนาคตของชุมชนไปพร้อม ๆ กันเลย
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามที่น่าขบคิดต่อนะคะ ในยุคที่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกำลังเป็นที่นิยมมากๆ กรณีของวัดปงถ้ำทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า สถาบันทางศาสนาที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน จะสร้างสมดุลระหว่างการเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนใน กับการเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับคนนอกได้อย่างไร เพื่อให้แก่นแท้ทางความเชื่อและจิตวิญญาณดั้งเดิม ไม่ถูกลดทอนคุณค่าลงไปนะคะ